สวัสดีครับ Yamaha Lamlukka คลอง ห้า วันนี้เรามีสินค้ากีตาร์ไฟฟ้า Pacifica Series เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นราคาไม่แพง รุ่นแรก Pacifica ศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท และ Pacifica หนึ่งหนึ่งสอง เจ เก้าพันหนึ่งร้อย บาท Pacifica ศูนย์หนึ่งสอง เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท ที่เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้น body เป็น Alder Agathis NATO Mahogany Neck เป็น Maple Fingerboard Rosewood ยี่สิบสอง fret ครับผม ส่วนในเรื่องของสีเนี่ยจะมีให้เลือกทั้ง สี่ สีด้วยกัน ได้แก่สีดำ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงินเมทัลลิกครับ ถัดมาในส่วนของ Pacifica หนึ่งหนึ่งสอง เจ ราคา เก้าพันหนึ่งร้อย บาท จะเป็นตัวที่ขยับและใหม่กว่า ศูนย์หนึ่งสอง ตัวไม้จะเป็นไม้ Alder ครับ ส่วนในเรื่องสีและความสวยงาม ในรุ่น หนึ่งหนึ่งสอง เจ เนี่ยจะมีมากกว่า ศูนย์หนึ่งสอง ครับ โดยจะมีสี O Violin สีดำ สีฟ้า สีแดง และสี Yellow Natural Skin ครับ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจเรียนดนตรีหรือเครื่องดนตรีของทาง Yamaha สามารถติดต่อได้ที่ Facebook Line Official หรือติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ด้านล่างได้เลยครับ